Highlight of the Month Sport ประจำเดือนตุลาคม ติดตามการแข่งขันไตรกีฬาในออสเตรเลีย บทพิสูจน์ความทรหดของเหล่ามนุษย์เหล็ก ที่ต้องผ่านการว่ายน้ำจากริมอ่าวแมนดูราเป็นระยะทางกว่า หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร แล้วขึ้นขี่จักรยาน ตามด้วยการวิ่งมาราธอนบนระยะทางรวมกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร ใน Ironman เจ็ดสิบจุดสาม Mandura วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา สองทุ่มตรง ทาง Outdoor Channel HD TOTiptv ช่อง สองห้าสาม พบการชิงชัยในศึกรถแข่งมาราธอนเกาะติดขอบสนามดูไบออโตโดรม ร่วมลุ้นว่าประเทศใดจะสามารถคว้าชัยในการแข่งความอึดที่ต้องวิ่งแข่งขันกันมากกว่า ห้าร้อย รอบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใน twenty-four Hour Dubai Car Race วันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม เวลา สองทุ่มครึ่ง ทาง Outdoor Channel HD TOTiptv ช่อง สองห้าสาม ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบ ส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนตุลาคม TOTiptv More than just ที วี.